สอนวาดนามิลจากเรื่อง วันพีช by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ เขียนทรงหยดน้ำขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นวาดทรงผมขึ้นไป พลิ้วๆไปประมาณนี้ค่ะ จากนั้นมาวาดแฉกตรงนี้นะคะ เพื่อจะแยกออกอาวาดคิ้วนะคะสองข้างแบบนี้ และวาดตาค่ะ ตานะคะจะมีซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีลูกตาเล็กๆภายในนะคะ แล้วก็วาดจมูกค่ะ จากนั้นวาดปากโค้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ฟันฉลามข้างละสามซี่ค่ะ เติมหูในส่วนนี้นะคะ สองข้างค่ะ จากนั้นนะคะก็ขยายใบหน้าเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะวาดไอ้สามแง่งลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดเสื้อแขนยาวลงมาเลยค่ะ ลำตัวจะเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนะคะ วาดเข็มขัดค่ะ วาดสัญลักษณ์รูปดาวไว้ตรงกลางอกเสื้อนะคะ จากนั้นมาวาดแขนต่อลงไปค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆชุดวอร์มนะคะ มีแถบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แขนเสื้อแล้วก็มือค่ะ วาดกางเกงแยกออกไปเป็นลักษณะกางขานะคะ เป้ากางเกงแล้วก็รอยย่นค่ะ มาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือจะเป็นปากกาลูกลื่นสีดำก็ได้ค่ะ มารู้จักกับนามิลคร่าวๆนะคะ นามิลนั้นคือมนุษย์เงือกชายค่ะ สายพันธุ์ปลากินเนื้อขนาดใหญ่ฉลามขาว นามิลอย่างที่รู้ว่าเป็นมนุษย์เงือก มีลักษณะพิเศษที่ได้มาจากสายพันธุ์ คือการที่ร่างกายเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ และมีฟันที่แข็งแกร่งและคม เป็นพิเศษ สามารถงอกใหม่ได้ตลอดเวลาเหมือนกับของอารอน นิสัยของเขาดูเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อย จนถึงขั้นไม่พูดเลย แต่แม้ว่าจะไม่พูดสิ่งหนึ่งที่เขามีและอาจมีมากกว่าคนอื่นในกลุ่ม ก็คือความนับถือในตัวของหนวดขาวที่เป็นมากกว่ากัปตันในสายตาเขาค่ะ เขามีฉายาว่าหัวหน้าหน่วยนามิลนะคะ โดยเขาเป็นหัวหน้าหน่วยที่แปด ฉลามนามิลค่ะ แล้วก็เขานั้นอยู่อ่าเป็นตำแหน่งลูกเรือของกลุ่มหนวดขาวนะคะ ก็คือเรือโมบิดิกนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้จักนามิลให้มากกว่านี้ แนะนำให้ไปดู anime และอ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ ก่อนจะแยกย้ายกันไประบายสี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นามิลของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ